ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
กรรไกรหนึ่งอันพร้อมกับพัสดุหนึ่งกล่องเป็นช่วงชำแหละนั่นเอง
ใช่ครับในช่วง ครับผม นะ
มา
ตัวนี้นะครับเป็นกล่องที่สองนะครับตามสัญญาที่ว่าไว้หลังจากแกะตัวใหญ่เลยนะครับที่เป็นกล่องเซอร์ไพรส์ของ
อืม ใช่ใช่
Seiya Shop นะครับผ่ม
ใช อันนี้คือกล่องที่สอง
กล่องที่สองซึ่งเขาจะมีเรียงอยู่ด้วยกันถึงหกกล่อง
อืม โหกล่องแหนโว้
เราค่อยๆทยอยไปเนาะ
เออ
อ่าโอเคเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย
ครับผม
อันนี้เป็นกล่องของ Seiya Shop รุ่นใหม่
อ่า
จะเป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็เขียนว่า
ใช่
Seiya Shop
น่า
ลายสีฟ้า
.com ครับผม
แล้วก็มี ไลน์ มี Facebook
ด้านนี้
แล้วก็มีอะไรนะอีเมล
อินสตาแกรม
นี่
อ๋ออีเมลเนาะ
นี่ให้ดูรายละเอียด
อ่า
ของแท้ต้องเป็นแบบนี้
ครับผม
แกะเลยดีกว่า
ระวังมือนะครับผม
ไม่รอช้าไว้
โอ้ย <laughs> จะฆ่าฉันหรือไงอ่ะ <laughs> เออตอนนี้รู้จักน้องเคอิโงะไหม
เขาป่านนี้เขาเป็นหนุ่มไปเกณฑ์ทหารแล้วมั้งเคอิโงะเนี่ยเออทำไมอ่ะอยู่ดีๆคิดถึงเคอิโงะแล้วจ้ะ
โตไปยัง เฮ้ยจริงเหรอ ไม่รู้ดิจังหวะที่เฟิร์นจะทิมอิงเมื่อกี้อิงนึกถึงแวบเดียวนึกถึงน้องเคอิโงะถ้าน้องเคอิโงะได้ดูคลิปพี่เฟิร์นอยู่ตอบมาในเมนต์ด้วยนะครับ <laughs>
เฮ้ยอ้าวอยากได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ให้ทายให้ทายว่าอะไร
ไม่รู้ไงถึงถาม <laughs> ว่าคืออะไร
นี่เลย
เฮ้ย
มันคือสกุชชี่
เฮ้ยสกุชชี่
ของแท้ด้วย
ขอนิดนึง
นี่
เฮ้ยของแท้เนี่ย
นี่ของแท้แบบ super slow มากๆ กดวันนี้บุ๋มพรุ่งนี้ถึงจะคืนตัว
อืม โอ้โหเอาไปคืนเถอะกันนะ
โอ้ เฮ้ยแบบว่า
ขอดมหน่อยได้ไหม
เขาบอกเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าข้างซองเนี่ย
โอ้โหกลิ่นเนื้อนั่นล้วนเลย
I-Bloom ของแท้ มันเป็นไทยากิอันนี้ เขาบอกห้ามกิน
กลิ่นยางชัดๆห้ามดมด้วย
ห้ามกิน นี่ อันนี้ I-Bloom ของแท้เลย
เฮ้ยสโลช้าๆเลยนะ
อ่ะให้ดูก่อน เดี๋ยวกดให้ดู นี่ นี่ไทยากิรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
ขนมมันเป็นขนมอะที่แบบว่าข้างในจริงๆมันเป็นไส้ถั่วแดงหรือไส้ครีมอะ
อืม ข้างนอกเป็นขนมปังเหมือนเป็นแบบแพนเค้กเหรอ
เออเออแล้วแบบว่าเขาจะอย่างเงี้ย
ลักษณะนั้น
แล้วเนี่ยมันแบบอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ดู
อันนี้คือเราเล่นได้ด้วยไหม
เล่นได้อย่าให้เล่นนี่กดให้ดูก่อน เห็นไหม
อ๋อมันจะสโลช้าอย่างเงี้ยเหรอ
สโลมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นสโลชา
อ๋อเก่ามากเลยเนี่ยรู้อายุเลย
เดี๋ยวเขามาว่าเอา
อ๋อ
นี่ นี่อ่ะพี่อิงเล่น
อืม ไหนขอลองเลยหัวแม่เท้ามานิดนึง
คือ
ตาปลา <laughs> ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย มันสโลว์อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่มันของแท้ไง
แล้วถ้านั่งทับอ่ะ
ยาของเสียดีๆ
<laughs> เฮ้ย มันทนทานไหม
คนดีมันของแท้ I-Bloom ของแท้เลย
อันนี้ไอ้บูมเหรอ
อยาก ใช่
โห
ของแท้เลยของแท้
เฮ้ย แต่ดูเนี่ย คือลักษณะของการ การทำอ่ะมันไม่เหมือนของทั่วๆไปอ่ะเอาพูดจริงๆก็คือของเทียบของเทียม
เออ พูดจริงๆเออ
คือแม้กระทั่ง เนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นรอยต่อของตัวแบบโฟมป่ะ
มันแบบ
มันเป็นพัสดุอะไรอ่ะ
ให้ คือมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นโฟมที่แบบว่าเป็น
อืม
โฟมอย่างดีอะว่างั้นเถอะ
อ่าอ่า
เนี่ยเห็นไหมสีเสือเขาสวยสุดๆอะ
อืม นี่มองไปมองมาก็เหมือนแม่ปลาบูเหมือนกันนะเนี่ย
สงสารแต่แม่
แต่แม่ปลาบ
ปาบู
ู
เอ้ยจ้า
จ้า
เป็นเอ้ยเหรอจ๊ะ
<laughs> แหมเขาถามมาแล้วเฟิร์นจะเป็นเอื้อยเองเลย
นี่แหละใครอยากได้ไปที่ร้าน
เซ
Seiya Shop ได้ที่
ย่าช็อป
ดับเบิลยู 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 เซย่าช็อป ดอทคอม
ดอท คอม
ไปซื้อกันได้ไอบูมของแท้เลย
ของแท้ครับ ของแท้ครับผมอ่ะ
วันนี้พี่เฟิร์นกับพี่อิงชำแหละ
ไปก่อนดีกว่าเนาะ
ไปก่อน
แล้วก็วันนี้ขอไปนวดให้มันสโลว์มือ โอ้โห
เย้
ดูดิ ดูอีกทีนะ นี่คือมือน้ำมือของผู้ชาย โอ้โห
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 โอ้
โอ้โห
โห
พอ
โอเค บ๊ายบาย